สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะคะวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ผ่าตัดและก็กรรไกรทั้งหลายนะครับวันนี้เราจะมารีวิวถัง B นะครับนี่คือถัง B นะโอเคเรามาเริ่มด้วยตัวนี้กันนะครับถัง B ก็จะน้อยหน่อยนะอันนี้เขาเรียกว่ากรรไกรตัดเฝือกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นด้ามสีแดงๆแต่มันตัดได้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือด้ามมีดนะครับที่ใช้กับใบมีดผ่าตัดนี้ก็จะเป็นเบอร์4นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นเบอร์3เราจะดูจากตรงไหนมันจะอยู่ตรงปลายเบอร์4ถ้าเบอร์3ก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะมีของสตาร์เมดกับของ มิล่านะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถทักแชทหาเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วเราจะมารีวิวถังต่อไปกันอีกนะครับขอบคุณครับ ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ